ปริญญาก็บ่มีนำเพิ่น อาศัยกูเกิลไปดูหนังโป๊ครับ โอเคนะครับ นะผู้ชมน้อย วันนี้เราจะจัดภารกิจตามหาของแก้ครับ เราจะไปจัดหาแนวแก้ครับผม เปิดอาลาครับผม ไปนำกันครับผม จะขอบันทึกคลิปยาวๆรัวๆนะครับนะผู้ชมน้อย โอเคผม ไปนำกันครับผม วันนี้ต้องได้แก้ครับ <laughs> ตาสิไหลครับ ดูกันยาวๆครับร้านค้าครับผม สั่งคนหลายใจ สั่งคนหลายใจ เป็นไงครับ เจ๋งปะ สิฮักผู้ใด ฮักไผแท้นี่ครับ ว้าย หาไป โอเคนะครับ น้ำสดๆได้ โอเคครับผม นี่ก็ถึงกลางหมู่บ้าน ไม่ใช่ ตีนบ้านผม นี่คือที่บ้านของรีสอร์ทผมครับผม โอเคนะครับเนาะ นี่ครับ เปิดอาลาดครับผม โอเคครับเนาะ แล้วก็ถึงร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ร้านยายแมวครับผม นี่ละ โอเคครับผม จะไปซื้อของครับผม สวัสดีพี่เลี้ยง เฮ้ย หาเลย